สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างก็ไปรับชมมาได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้เพิ่ม Nightmare ใหม่ที่มีชื่อว่า Twisted Nightmare The City นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในพื้นที่ดินแดงแห่งรุ่งอรุณโซลนะฮะโดยจะมีระดับตามพลังต่อสู้ขั้นต่ำไม่เข้าจำนวน ห้า ระดับเริ่มจาก ห้าหมื่น ไปจนถึง เก้าหมื่น นะครับ Twisted Nightmare นะฮะก็จะมีทุกวันอังคารเริ่มเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะฮะแล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วนะฮะสามารถอยู่ในพื้นที่ได้ ห้า นาทีนะครับแล้วก็เวลาจะ refresh เมื่อกำจัด monster นะฮะแต่ถ้าเราเข้ามาไม่ได้ตีมอนเลยนะฮะเมื่อเวลาหมดก็จะเด้งออกจากห้องโดยอัตโนมัตินะครับ พื้นที่ Nightmare ใหม่นะฮะก็ยังมีบันไดแล้วก็ลมที่จะพัดเราขึ้นไปบนหลังคาเพื่อให้เข้ากับสภาพพื้นที่ได้ดีด้วยนะครับ ส่วนบอสต่างๆนะฮะก็จะสังเกตได้จากเสาแสงภายในพื้นที่นะฮะโดยจะเป็นบอสที่มาจากศาลาสีดำทั้งหมดนะฮะแล้วก็สมาชิกกิลด์ที่ทำ damage กับบอสได้ตามที่กำหนดนะฮะก็จะได้รับกล่องรางวัลของบอสนั้นๆไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมนี้มาสักพักแล้วนะฮะแล้วก็เคยลง Nightmare อันที่ก่อนทาชิร่าแล้วก็ map หิมะนะฮะที่เข้าไปเป็นกิลด์แล้วก็วิ่งตีบอสแล้วก็เก็บคริสตัลม่วงนะฮะแล้วก็พอ mini boss ตายหมดนะฮะก็จะไปตีบอสตัวสุดท้ายนะฮะซึ่ง Nightmare ในนี้นะฮะก็จะเหมือนกันกับ Nightmare อันนั้นเลยนะฮะเพียงแต่บอสแล้วก็พื้นที่จะมีขนาดใหญ่กว่านั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงการรีวิวคร่าวๆนะฮะเพราะยังไม่ได้ลงจริงนะฮะแต่เดี๋ยวถ้าลงจริงๆแล้วนะฮะก็จะเก็บภาพเต็มๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกทีนะครับ อัปเดตที่สองนะฮะก็คือได้เพิ่มผลึกความทรงจำของอุปกรณ์ประเภทวัตถุโบราณนะฮะสามารถหาได้จาก Twisted Nightmare นะฮะ option ของระดับชมพูที่เปิดได้ก็จะตามนี้เลยนะครับ อัปเดตที่สามนะฮะก็ได้เพิ่มเมนูจัดส่งตัวละครรองไปลงการทดสอบของ อาร์ โท นะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆสะดวกในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับ อัปเดตที่ สี่ นะฮะ ได้เพิ่ม ยู ไอ แสดงเวลาต่างๆใน World Map นะฮะ โดยจะมีเวลาในทะเลทรายนะฮะเซเลคานหิมะ แล้วก็พื้นที่ร่องรอย แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่กันต่อเลยนะฮะ กิจกรรมที่หนึ่งนะฮะ Termian Summer Festival Special นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมีสมุดสะสมกิจกรรมเพิ่มเข้ามานะฮะ โดยจะใช้ไอเทมที่ได้จากพื้นที่ Termian นะฮะ เช่นตกปลาหรือไอเทมจากร้านค้านะครับ กิจกรรมที่สองนะฮะ Termian Summer Festival นะฮะ กิจกรรมนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี ที่ขายไอเทมพิเศษกับเพื่อนๆ โดยใช้เงิน silver แล้วก็ตุ๊กตาหิมะในการแลกซื้อนะครับ กิจกรรมที่สามนะฮะ Mini Black Spirit Ice Statue Appear นะฮะ กิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆเข้าไปยัง map เพื่อกำจัดตุ๊กตาหิมะนะฮะ แล้วก็นำไปแลกไอเทมกับ เอ็น พี ซี นะครับ กิจกรรมที่สี่นะฮะ Termian Summer Festival Mini Game นะฮะ กิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆเล่นมินิเกมต่างๆในพื้นที่ Termian เพื่อรับรางวัลนะครับ กิจกรรมที่ห้านะฮะ Termian Summer Festival Fishing นะฮะ กิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆไปตกปลายังพื้นที่กิจกรรม Termian เพื่อรับปลาไว้ลงสมุดสะสมกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่หกนะฮะ Pirate Island Where the Treasure Sleep นะฮะ กิจกรรมนี้จะให้เพื่อนลงดันพิเศษ แล้วก็มีโอกาสได้รับสมบัติต่างๆนะฮะ ตั๋วสำหรับเข้าสามารถรับได้ทางจดหมายทุกวันนะครับ ในส่วนของ Hot Time แล้วก็คูณเซิร์ฟประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ก็จะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็จะแจกใบ อี พี drop หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มเวลา สิบโมงเช้าและ สี่โมงเย็นนะฮะ โดยจะสามารถรับได้ทางจดหมายนะครับ ส่วนคูณเซิร์ฟนะฮะ ก็จะมีในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ โดยจะคูณ อี พี drop สองร้อย เริ่มเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ถ้ามีแปลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมของแพทวันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ